สวัสดีค่ะ ยายสวยตะข่ายดักทองค่ะ วันนี้ยายสวยจะมาพูดถึงคลิปที่เก้านะคะ ก็คือเป็นคลิปที่ยายสวยได้ค้นพบ สิบสอง กลยุทธ์ในการเทรดนะคะ ซึ่ง สิบสอง กลยุทธ์ของยายสวยมีการเก็บสถิตินะคะ ในเวลาที่แตกต่างกันนะคะ บางกลยุทธ์ก็จะเทรดในช่วงเช้า บางกลยุทธ์ก็จะเทรดก่อนนอนนะคะ บางกลยุทธ์ก็จะมีการวางตะข่ายนะคะ ก็คือซึ่งจะหลากหลายแล้วก็แตกต่างนะคะสำหรับยายสวยเก็บสถิติแตกต่างเวลากันก็เนื่องจากว่ายายสวยอยากจะมีเทคนิคที่สามารถเทรดได้ทั้งวัน สามารถเข้าไปแค่ในจุดสำคัญสำคัญนะคะ อันนี้สำหรับใครสนใจหรือใครอยู่กับยายสวยนานๆ ยายสวยก็จะถ่ายทอดทุกกลยุทธ์ให้เลยนะคะ วันนี้ยายสวยจะมาพูดถึงกลยุทธ์เช้ารับทรัพย์นะคะ ก็คือเป็นการเทรดตามแนวโน้มอเมริกานะคะ ทำไมยายสวยต้องเทรดตามแนวโน้มอเมริกานะคะ เพราะว่ายายสวยคิดว่าอเมริกาเป็นนักลงทุนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ยายสวยสังเกตดูจากวันชาติหรือวันหยุดของอเมริกากราฟแทบจะไม่วิ่งเลย นั่นยายสวยคิดว่านักลงทุนส่วนใหญ่จะมาจากประเทศอเมริกานะคะ คิดเล่นๆก็คือยายสวยคิดว่าเราเทรดตามเจ้ามือนั่นเอง เมื่อเราเทรดตามเจ้ามือ โอกาสที่เราจะเสียก็มีน้อยนะคะ วิธีการเทรดเทรดยังไงนะคะ ยายสวยใช้เส้น indicator คือสองเส้นนะคะ ก็คือเป็น moving average ห้า แล้วก็เป็น moving average สิบห้า นะคะ ก็คือเป็นเส้นแนวโน้มนั่นเองนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับวิธีการเทรดของยายสวยกับแนวโน้มอเมริกานะคะ อันดับแรกทำยังไงยายสวยก็จะตื่นเช้านะคะ บางวันก็เป็นยายสวย บางวันก็จะเป็นอาจารย์แม็ก ตื่นเช้าเพื่อที่จะมาดูปลายตลาดของอเมริกาว่าเขาอยู่ในขาขึ้นหรือขาลงหรือเขาปิดตลาดยังไง แนวโน้มมันเป็นยังไงนะคะ อันที่สองก็จะมาเปรียบเทียบกับเส้นเหลือง ซึ่งเป็นเส้นแนวโน้มห้าก็หมายถึงว่าเราเอาค่าเฉลี่ยของห้าแท่ง เราเทรด time frame สี่ชั่วโมง ห้าแท่งก็ประมาณยี่สิบชั่วโมงนะคะ มาเป็นค่าเฉลี่ยแล้วก็เป็นการวิเคราะห์ในการออกออเดอร์นะคะ อันที่สองก็คือเทรดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงนะคะ ก็คือกรอบการเทรดก็จะอยู่แค่สี่ชั่วโมง อันที่สามก็คือทำซ้ำๆทุกวันนะคะ ยี่สิบวันนะคะ อย่าบอกว่าเทรดไปวันสองวันเสียแล้วมาบอกยายสวยว่าอุ้ยเทคนิคยายสวยใช้ไม่ได้เลยเนี่ยหนูเทรดเสีย ยายสวยบอกแล้วว่าให้เทรดยี่สิบวันนะคะ การที่คุณเทรดยี่สิบวันนั่นหมายถึงว่าเหมือนเราทำงานประจำนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ เมื่อเรารู้ว่าเราใช้กฎค่าเฉลี่ยยี่สิบวันในการทำงาน ก็คือเราทำซ้ำๆทุกวันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงถึงจะสำเร็จนะคะ มีสูตรยังไงสำหรับการเทรดแนวโน้มนะคะ เดี๋ยวยายสวยจะมาบอกว่าการเทรดตามแนวโน้มเนี่ย คุณจะต้องมีสี่สิ่งนี้นะคะ ก็อันดับแรกก็คือมีวินัยอย่างเคร่งครัด มีวินัยยังไง มีวินัยคือคุณกำหนดเองเลยว่าคุณจะเป็นเทรดเดอร์ระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะ ถ้า คุณจะเป็นเทรดเดอร์ระยะยาว คุณก็กำหนดระยะเวลาในการเทรดนะคะ แต่สำหรับยายสวยเป็นเทรดเดอร์ระยะสั้นค่ะ ยายสวยจะไม่ค้างออเดอร์นะคะ ยายสวยเทรดหกโมงเช้าถึงสิบโมงนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเทรดผิดทางแล้วโดนลาก คุณก็เลื่อน stop loss ออกไปจากคุณเป็นเทรดเดอร์ระยะสั้นลากไปจนเป็นสองวันสามวันจนคุณติดดอยนะคะ อันนี้ไม่ใช่เทคนิคยายสวยนะคะ เรียนกับยายสวยคุณจะไม่ติดดอยนะคะ เรียนกับยายสวยคุณจะไม่ทำสวนนะคะ เรียนกับยายสวยคุณจะไม่ล้างพอร์ตนะคะ หากทำตามที่ยายสวยบอกนะคะ วินัยเคร่ง อันที่สองก็คือทำยังไงคุณกำหนดเวลาเทรด เรากำหนดเรียบร้อยแล้ว เราจะเทรดหกโมงถึงสิบโมงนะคะ กำหนดจุดขาดทุนและกำไรให้เรียบร้อย ก่อนออกออเดอร์ทุกคนจะต้องกำหนดจุดขาดทุนและกำไรเรียบร้อย ซึ่งยายสวยสอนแล้วว่าวิธีการคำนวณกำไรขาดทุนยังไงนะคะ ไปวางแผนนะคะ ข้อสองคือการบริหารเงินทุน ก็คือใส่หลอตที่เหมาะสมกับทุน คือไม่ overtrade นั่นเอง ยายสวยก็ให้สูตรสำเร็จรูปไปแล้วว่าหนึ่งทุนเท่าไหร่หารด้วยหนึ่งหมื่นเป็นหลอตที่เหมาะสมนะคะ ก็คือเราจะไม่ใส่เกินเพื่อที่จะเกิดเหตุการณ์ overtrade จะทำให้เราสูญเสียนะคะ อันที่สองยายสวยก็มีสูตรให้นะคะ อันที่สามคำนวณความเสี่ยง ก็คือบริหารความเสี่ยงนั่นเอง เราจะยอมขาดทุนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมมุติว่ามีทุนอยู่หมื่นเหรียญ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าร้อยเหรียญต่อวัน ถามว่าเยอะไหม ไม่เยอะค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับทุน อันนี้ก็มีสูตรเรียบร้อย จำกัดการขาดทุนเรียบร้อยนะคะ อันที่สี่ใช้กฎค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะคะ เราทำงานสบายๆ การเทรดมีได้มีเสียนะคะ เสียวันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้คุณอาจจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณกำหนดความเสี่ยง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันพรุ่งนี้คุณอาจจะเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันมะรืนคุณอาจจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อาจจะทำให้คุณเหนื่อยนะคะ เมื่อเรากำหนด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำแบบนี้ซ้ำๆ ยี่สิบ วันนะคะ ยายสวยมั่นใจว่า หนึ่ง คุณสามารถทำกำไรได้แน่นอน สอง คุณสามารถรักษาทุนได้แน่นอนนะคะ การรักษาทุนคือการรักษาอาชีพนะคะ วันนี้ยายสวยฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ